เมื่อคุณเห็นตัวคุณเป็นยังไงอะจากข้างในอะข้างนอกอะมันจะออกมาเป็นแบบนั้น เช่นสมมติเวลาที่ครูอ้วนเนาะอันนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวครูก็จะไม่ได้บอกตัวเองว่าโหยอ้วนมากแล้วก็จะไม่มีทางกลับมาได้อีกแล้วอะไรเงี้ยครูจะไม่คิดอย่างนั้นเลยทุกครั้งที่ครูดูตัวเองครูก็จะมองว่าเดี๋ยวฉันก็จะผอมลงเดี๋ยวฉันก็จะดูดีขึ้นเดี๋ยวฉันก็จะเด็กลงแล้วอย่างเพื่อนครูหลายคนพออายุ40เนาะ เพื่อนก็จะบอกว่า แก่มาก ไม่ไหวละ ยกมือไม่ขึ้นแล้ว คุณรู้ไหมว่าทันทีที่เขาคิดแบบนั้นนะเขาเป็นแบบนั้นเลยอะแก่เร็วมากเลยอะแล้วแบบน่าตกใจมากเพราะข้างในอะเขาเห็นตัวเองเป็นแบบนั้นอะ พอเขาเห็นตัวเองเป็นแบบนั้นข้างนอกมันก็เลยออกมาเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นเวลาที่คุณจะแก้นะคุณต้องแก้จากข้างในความเชื่อคุณสิ่งที่คุณเห็นตัวคุณเองอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ เมื่อคุณเห็นตัวคุณยังไงอะข้างนอกอะมันคือผลลัพธ์ของข้างใน